แปด แนวทางเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นภายในทุกๆวัน หนึ่ง เริ่มต้นออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บช่วยให้มีรูปร่างที่ดีเพิ่มความมั่นใจและช่วยให้จิตใจแจ่มใส สอง เปลี่ยนรูปแบบการกินอาหาร การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบถ้วนจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคอ้วนโรคเบาหวานและโรคอื่นๆ สาม เริ่มต้นเขียน การเขียนจะช่วยให้พัฒนาทักษะการสื่อสารการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหานอกจากนี้ยังช่วยให้สามารถถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เลิกกิจกรรมต่างๆที่ไร้ประโยชน์ การใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์จะทำให้เสียเวลาและเสียโอกาสในการทำสิ่งอื่นๆที่เป็นประโยชน์มากกว่า ห้า ติดการเรียนรู้และนำไปปฏิบัติ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยให้สามารถพัฒนาตนเองและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ หก วัดความคืบหน้า การวัดความคืบหน้าจะช่วยให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและกำลังใจในการที่จะทำต่อไป เจ็ด จัดการการเงิน การจัดการการเงินที่ดีจะช่วยให้มีเงินเหลือเก็บและสามารถวางแผนอนาคตได้ แปด มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง ความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองจะช่วยให้มีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆและประสบความสำเร็จในชีวิต